สวัสดีครับ ผมบอลนาฬิกาหายากครับ
สวัสดีครับ ผมเอคิงนาฬิกาหายากครับ
วันนี้ EP
EP 34
ถือว่าเป็น EP ด่วนนะครับ เพราะว่าอะไรพี่ วันนี้วันที่บันทึกเทปนี้นะฮะเป็นวันที่
ครับ
1 เดือน
1 กันยา
2020 นะครับ
ครับ
ตอนช่วงคือเราบันทึกเทปนี้คือเย็นๆนะฮะ
ครับ ใช่
ช่วงเช้าเนี่ยเพื่อนๆพี่ๆคงทราบกันอยู่แล้ว
ครับ
ว่ามีอะไรตื่นเต้น
ใช่ครับ
นะครับ
ใช่ครับ
มีการตื่นเต้นของ ROLEX
ต้องเรียกว่าครั้งใหญ่เลยนะ
ครั้งใหญ่ก็คือเหมือนเดิมทุกปีนะครับ
ครับ
ปีนี้เลื่อนการเปิดตัวมาเป็นวันที่
ครับ
1 เดือน 9 ซึ่งปกติเนี่ยเขาก็จะมีการจัดงานช่วงเดือน
ครับ
4 นะฮะ
ครับเดือน 3เดือน4เนาะ
จัดงานใหญ่ของเขาล่ะนะแต่ตอนนี้ก็คือเลื่อนมา
ครับ ฮะ
นะ พอเลื่อนมาวันนี้เดี๋ยวเรามาสรุปคร่าวๆกันก่อนนะครับ
ว่าเกิดอะไรขึ้น
แต่หัวข้อหลักวันนี้นะครับบอลเตรียมการ์ดรุ่นใหม่มาให้ดูก็คือการ์ด
ครับ
NFC
ครับ
นะครับเดี๋ยวบอลก็จะมาแนะนำตอนท้ายรายการ
ครับ
นะครับ วันนี้เนี่ยคือสปอตไลท์ทุกดวงลุมจ่อไปที่รุ่น
Submariner
Submariner นะครับ Submariner เนี่ยตัวเก่าทุกตัวนะครับ ไม่ว่าจะเป็น No Date Sub Date แล้วก็ตัวฮักนะฮะสองกษัตริย์ตัวทอง
อ่า ครับ
ตัว White Gold
ครับ
รหัสที่ขึ้นต้นที่11เป็นไงครับพี่เอ
ถูกเปลี่ยนฮะ
ก็คือเหมือนกับ discontinue ละง่ายๆเลิกผลิตไปเลยนะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ก็จะมีตัวใหม่
ครับ
เป็นรหัสใหม่ที่ขึ้นต้นด้วย
ครับ 1 2
12พอ12เนี่ยนะฮะ เดี๋ยวบอลสรุปคร่าวๆเลยว่า 12เนี่ยสิ่งที่มันเปลี่ยนเนี่ยคือเขาเปลี่ยนอะไรบ้าง เอาคร่าวๆแบบด้วยความรวดเร็ว
เนี่ยดูกันเลยฮะ
ผมเชื่อว่าพี่ๆเพื่อนๆเนี่ยทราบกันตั้งแต่เช้าละแต่บอลมาสรุปให้นะครับก็คือ
ครับ ใช่ฮะ ครับ
12 ทุกรุ่นเนี่ยตัวถังก็จะเป็น 41 มิล
เพิ่มจากขนาดเดิม
40 เป็น 41 แต่ว่าเขาก็จะมีการปรับแต่งทรงเล็กน้อยนะครับให้ตัวขาเนี่ยอาจจะเรียวเล็กขึ้นนะครับ
ใช่ครับ ครับ
แล้วก็หน้าปัดก็เหมือนรุ่นใหม่ๆ ก็คือมีการใส่มงกุฎเล็กๆ เข้าไปตรงในตำแหน่ง 6 นาฬิกา
ครับ
นะครับ แล้วก็เครื่องเป็นรุ่นใหม่
ครับ
นะครับ เครื่องรุ่นใหม่เนี่ยเขาก็จะเหมือนกับว่าสะสมพลังงานได้มากขึ้น
นานขึ้น ใช่ครับ
ประมาณนี้นี่คือการเปลี่ยนหลักๆนะครับ
ครับ ครับ
แต่ตัวไฮไลท์ที่สปอตไลท์ลงมา 20 ตัว
ครับ
ก็คือจะเป็นตัวนี้นะครับผมนี่ก็เลยยังไม่รู้ว่าจะตั้งชื่อเล่นว่าอะไร ก็จะเหมือน 50 ปีแหละ
โอ้โห ครับ
ก็คือหน้าดำขอบเขียว ซึ่งไอตัว 116610 LV
ครับอ่า
ก็เลิกผลิตไปก็คือตัวฮักก็คือหน้าเขียวขอบเขียว
เลิกไปเลย ฮัก ใช่ครับ
ก็จะออกมาใหม่ตัวนี้
ใช่ครับ
นะครับ แล้วก็ตัว white gold ทั้งลำ
อืม
นะครับ white gold ทั้งลำเราก็จะรู้อยู่แล้วแหละว่าถ้าเป็น white gold เนี่ยข้อกลางเขาจะขัดเงา
ครับ อ่า ใช่ครับ
นะครับจะ คือตัว Smurf
สเมิร์ฟนี่จะเป็นหน้าน้ำเงินขอบน้ำเงินครับ
ขอบน้ำเงิน ก็จะเปลี่ยนใหม่ model change นะครับก็จะเป็นรุ่นนี้รหัสขึ้นต้นด้วย
อ่า ครับ
12 เหมือนกัน
ใช่ครับ
ก็จะเป็นหน้าดำขอบน้ำเงินแต่ว่าตัวถังใหม่เครื่องใหม่
อืม 41 มิล
เหมือนกันนะครับก็แต่ว่าที่ตื่นเต้นกันที่สุดก็คือตัวฮัก
ครับ อ่า
เก่าไป
ครับผม
ไอตัวใหม่ขอบเขียวมานะครับ
ต้องเรียกว่าหายไปจากแคตตาล็อกเลย
ใช่แต่ว่าในส่วนของตัว
ครับ
two-tone ก็ยังเหมือนเดิม
ครับ
นะครับหน้าน้ำเงินหน้าดำตัวทองหน้าน้ำเงินแล้วก็ตัวทองหน้าดำ
ฮะ ครับผม
อันนี้คือเป็นการสรุป
อืม ครับ
คร่าวๆในงานนี้
วันนี้เห็นคุณบอลตั้งชื่อวันน่ะ เป็นพิเศษเลยอะ
วันนี้มาตั้งชื่อวันนี้เรียกว่าวัน Hug Day
<laughs> โอ้โหวันทั้งเลย
เพราะว่าทั้ง feed Facebook
ครับ
ที่เราติดตามอยู่
อืม
ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มเราที่เราเป็นแอดมินกันเองหรือว่ากลุ่มเพื่อนเพื่อน
อ่าครับผม
เป็นไงฮะ
ครับฮักเต็มแผงไปหมดเลย
คนที่เก็บไว้
อ่า
เมื่อปีที่แล้ว
ครับ
นะครับหรือว่าเพื่อนๆ
อ่า
ที่เพิ่งซื้อมาเมื่ออาจจะเดือนที่แล้ว
ก่อนหน้านี้เออใช่ครับ
ก็เอามาทำไมฮะ อาจจะเอาลงมาแบ่งปันกัน
เอามาแบ่งปันครับ
เรียกว่าแบ่งปันกัน
แลกเปลี่ยนกันไปครับ
นะครับแล้วราคาก็เหมือนกับว่าตามกระแสอาจจะถีบขึ้นไป
อ่า อ่าใช่ครับ
แต่ส่วนราคาก็อยู่ที่พี่เพื่อนๆกำหนดกันเองตั้งกันเองนะแต่พอเดี๋ยวสักระยะหนึ่งเนี่ยมันก็จะตามดีมาละถ้ามีความต้องการมาก
ครับผม ใช่ อ่า
สินค้าน้อย
ครับ
ราคามันก็สูง
ถูกต้องครับ
แต่ถ้าสินค้ามากล้นตลาดแบบวัน Hug Day อย่างเงี้ย
อ่า
แล้ว
<laughs> ครับ
แรงซื้อน้อยราคาเดี๋ยวเขาปรับกันเองเราไม่รู้
อ่า ใช่
อันเนี้ยบอลมองว่าเปลี่ยนให้ไปตามกลไก
ตลาด
ตลาดแล้วกัน
ครับ
นะ พอหมดเรื่อง ไฮไลท์วันนี้
อ่าครับ
ก็จะมาเป็นเรื่องสำคัญที่วันนี้บอลและพี่เอเนี่ยตั้งใจเลยว่า
ครับ ครับ
ต้องทำวันนี้
อืมเป็นหัวข้อของเราเลยอะฮะ
นะครับ คือเดี๋ยวอัดเทปวันที่1เดี๋ยววันที่2พี่ได้ดูกันเลยคือตั้งใจมาเลยฮะอันนี้เป็น EP ด่วนคือแซงหลาย
<laughs> ครับ ครับ
EP ที่อัดเทปไว้ก่อนหน้านี้ละเพราะว่าบอลตั้งใจมาพูดเรื่องการเปิดตัวใหม่ของ
ใช่
Rolex แล้วก็ตั้งใจเอาตัวการ์ดใหม่เนี่ยเอามาให้ดู
ใช่ครับ อ่าครับผม
เดี๋ยวบอลมาไล่การ์ดเก่าก่อน
ครับ
นะครับการ์ดตัวแรกเนี่ยก็จะเป็นการ์ดรุ่นนี้
อืม
ตัวนี้จะเป็นตัวแรกเลยของ Rolex นะฮะก็จะเป็น
ครับ
เปลี่ยนจากคือเป็นใบกระดาษมาเป็นการ์ดตัวแรกนะครับ
อืมถูกต้องครับใช่ครับ
จริงๆเนี่ย เขาอะมีมาตั้งแต่ซีรีส์ F ซีรีส์ D แล้วแต่ว่าเขาก็อาจจะถูกวางอยู่ในซีรีส์
อ่า
F อาจจะเป็นการ์ดแข็งของ Datejust
อ้าวครับผม
แต่ว่า ถ้าเป็นลายสปอร์ตนะครับพี่เอ
ครับ
การ์ดตัวนี้เขาจะเริ่มที่ปลายซีรีส์
อืม
Z
ใช่ครับ
เรามาเน้นคือเป็นรุ่นนิยมที่เราซื้อขายกันบ่อยๆ หรือว่าเพื่อนๆพี่ๆชอบกันก็เป็นตัวสปอร์ตก็จะเริ่มที่ซีรีส์
ใช่ใช่ใช่ ครับ อืม
Z
แซดปลายๆครับ
นะครับ Z ไปปลายเนี่ยการ์ดก็จะเป็นรูปแบบของอย่างเงี้ยนะฮะ
ครับ
คงคุ้นตากัน
อืม
ข้างหลังก็จะเป็นแถบแม่เหล็กนะฮะการลงประเทศการลง
อ่า ครับ
วันเดือนปีที่ซื้ออะไรเงี้ย
อ่าชื่อ
อาจจะเขียนชื่อก็ได้ไม่เขียนก็ได้นะครับการ์ดก็จะเป็นในรูปแบบนี้
ชื่ออ่า ใช่ครับ ใช่ครับ
นะครับในส่วนของมันเรียกว่าลายน้ำแล้วกันนะครับลายน้ำเนี่ย
อืม ครับ
ในตำแหน่งนี้เราเคยบอกไว้ตั้งแต่ EP เก่าๆแล้วนะฮะเขาจะอยู่บนนี้ลองส่องให้ดูอีกทีหนึ่งทบทวนความจำ
ใช่ครับ นี่ฮะ
นี่ลายน้ำเห็นไหม
เห็นไหมฮะนี่เห็นไหมฮะแถบทั้งแถบด้านบนนะฮะเห็นไหมยาวเลยเนี่ย
ทั้งแถบเลย ครับ อันนี้เราเคยบอกแล้ว
ครับ
นะครับอันนี้เป็นวิวัฒนาการของการ์ดละกันนะครับตัวแรกนะพอผ่านมาอีกสัก7ปีเป็นไงฮะก็จะมาเป็นตัวนี้
ครับ อ่า ครับ นี่คลอดออกมาเลยครับ
ตัวนี้ก็จะพัฒนาขึ้นมาจากการ์ดตัวนี้ละ
ถูกต้องครับ
นะครับตัวนี้ก็จะพัฒนามาข้างหลังยังคงเป็นแถบแม่เหล็กเหมือนเดิม
ใช่ครับ
นะครับแต่ว่าเขาจะมีการสอดแทรก
อ่า
ป้องกันการปลอมที่ดีขึ้น
ใช่ครับ
ก็จะทำเป็นตัวนูนตัวนี้
อ่า
นี่เห็นไหมฮะเป็นตัวนูน
นี่เคยสังเกตกันไหมฮะ
ลูดเป็นตัวนูน
<laughs> ครับผม
นะครับก็จะพัฒนาขึ้นนะครับในส่วนของตัวนี้ในส่วนของลายน้ำนะ
อืม ครับ
ในส่วนของลายน้ำเนี่ยก็จะ ไม่เหมือนเดิมนะเรามาทบทวนคร่าวๆบางเคยบอกไปแล้วลายน้ำก็จะอยู่ในช่องนี้
นี่ครับ อยู่ในตำแหน่งนี้นะฮะ
โอเค
นี่ครับนี่สี่เหลี่ยมเล็กๆตรงนี้เลยฮะตำแหน่งนี้ฮะ
การ์ดรุ่นนี้จะเริ่มที่ปี14นะ
ครับ
จะเริ่มที่ปี
อืม
14นะครับก็จะเริ่มมี Rolex ใช้การ์ดนี้ขึ้นมาแล้ว
ครับผม
นะครับและมาถึงช่วง
ใช
2020 ในเดือน
่
5 เดือน 6 ที่ผ่านมา
อ่า ครับผม
ก็จะเริ่มมีการ์ดรุ่นใหม่ เทคโนโลยีใหม่ล่าสุดเป็นการเปลี่ยนอีกรอบหนึ่ง
ครับ อืม
ของ Rolex นะครับพระเอกของเรานี่นะฮะ
ครับ
การ์ดตัวนี้เลยครับ
ครับเขาเรียกว่าอะไรฮะคุณบอลครับ
ตัวนี้จะเป็นการ์ดเรียกว่า NFC ครับพี่เอมันเรียกส่วนตัวมันเรียกว่า
ครับผม
NFC นะ ก็จะเป็นเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดครับพี่ยิงคลื่นวิทยุเข้าไปในการอ่านข้อมูลนะครับแน่นอนจะไม่มีเป็นแถบแม่เหล็กอีกแล้วให้ดูฮะจะไม่มีแถบไอ้พวกนี้อีกแล้ว
NFC ครับ ครับอ่าครับ อ่า อ่า เนี่ยฮะนี่เปรียบเทียบให้ดูเลยครับ
นะครับก็คือเขาฝังชิปไว้ข้างในครับพี่เอ
อ๋อครับ
เขาฝังชิปข้างในการ์ดเพื่ออะไรฮะเพื่อป้องกันการปลอมแปลง
ครับผมอืม อ่า
นี่คือเป็นอย่างนี้เลยนะเป็นเทคโนโลยีใหม่
ครับ อืมอืม
แล้วก็ไอ้ตรงตัวรุ่น
ครับ
ก็จะมี คือเป็น reference นะครับพี่เอก็จะมีเป็นตัวนูน
อ่ารหัสรุ่นครับผม นูนเข้ามาเลยเนาะ
ใช่ครับพี่เอแล้วก็ serial
เนี่ยฮะสัมผัสแล้ว ครับ
นะครับ random series ก็จะเป็นตัวนูน
นูนครับ
เป็นตัวนูนนะฮะสัมผัสพี่สัมผัสก็จะเป็นตัวนูน
อืม ครับ
นะครับในส่วนอีกอย่างหนึ่งก็คือไหนๆพี่เอให้ดูลายน้ำตัวแรกแล้วก็ตัวอันนี้เรียกว่าตัวกลางนะแล้วตัวใหม่เนี่ยลายน้ำเขาก็ย้ายตำแหน่งสมมุติว่าจะใช้ตัว
อ่าครับ อ่า อ่าตัวกลางครับ อืม มาดูว่า
UV ศาสตร์ก็
ดูเลยครับอยู่ตำแหน่งไหน
จะมาอยู่ในตำแหน่งนี้นี่เราดูกันเลยเห็นไหม
นี่ครับผม นี่จะมีโฮโลแกรมฮะ
นี่ ครับเป็นลายน้ำของเขาตัวนี้
ครับ อืม
ด้านหลังก็จะไม่มีอะไรก็จะเป็นการ์ดนะครับซึ่งเราสามารถ
ครับ อืม
เช็คได้เลย
ครับ
นะครับก็คือเราสามารถแตะปุ๊บ
นี่
นี่แตะปุ๊บก็จะขึ้นมาเป็นลิงก์เลย
นี่ขึ้นมาเลยฮะ ปึ้ง
นะครับถ้าอุปกรณ์ของท่าน
ครับ
รองรับเทคโนโลยี
อ่า
NFC
ใช่ใช่
ซึ่งถ้ามันเป็น iPhone เป็น Samsung รุ่นใหม่ๆส่วนใหญ่ก็จะรองรับอยู่แล้วนี่เราก็จะเข้าลิงก์เข้าไปที่เว็บเขาได้เลย
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับนี่แหละฮะ
นะครับผมแตะให้ดูอีกทีนึงนะฮะก็คือแตะปุ๊บ
ดูนะฮะช้าๆเลยปึ้ง
ปุ๊บเขาก็จะขึ้นลิงก์มาเลยกดปุ๊บเข้าไปเลย
ตึ้งเด้งขึ้นมาเลย ครับ
นะครับมันก็จะเป็นเหมือนแบบว่าเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดนะครับพี่เอเป็นเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดที่ทาง Rolex ใส่มา
อืม ก็ถ้าจะให้เปรียบเทียบเนี่ยว่ามันคล้ายๆกับอะไรก็พวกบัตรรถไฟฟ้า
บัตรรถไฟฟ้านะบัตรเข้าคอนโด
อ่า คอนโด
นะครับเพราะเทคโนโลยี NFC เนี่ยเขาจะเหมือนกับว่าเป็นเทคโนโลยีที่
ครับ
คือเราไม่ต้องสัมผัสแล้ว
ใช่
เราไม่ต้องสัมผัสแบบลูดด้วยแถบแล้ว
ไม่ต้องรูดไม่สัมผัสเลยใช่ครับ
นะครับแต่ว่าคือในระยะ ก็จะเป็นระยะ
ใกล้ๆประมาณ10 เซนฮะ
10 เซน
ต่ำกว่า10 เซนลงไป
ก็คือในระยะประมาณนี้
ครับ อ่าครับ
คุ้นๆกับบัตรรถไฟฟ้าที่เราใช้กันทุกวันนะครับเทคโนโลยีนี้เมื่อทำเข้ามาแล้วเนี่ยนะฮะก็คือจะป้องกันการปลอมแปลงที่ดีขึ้น
ใกล้ๆ ครับใช่ครับ ครับ ใช่
เพราะฝังชิปเข้าไปเลยแล้วพี่ๆได้มาพี่ๆก็มาแตะกับมือถือเลย
อืม ใช่ครับ
พอมันขึ้นลิงก์อย่างเงี้ยอย่างน้อยเราก็สบายใจละ
อ่า
นะแล้วก็ตัวนูนที่วันให้ดู
อ่าอ่า
ตัวนูนเราก็สามารถลูดได้เลยฮะ
ใช่ครับถูได้เลย
อันนี้ก็จะทำให้การปลอมแปลงเนี่ยยากขึ้น
ยากขึ้น
นะฮะก็เป็นอีกหนึ่งในการพัฒนา
ใช่ ครับแล้วก็ยังมีโฮโลแกรมอีก
ซึ่ง แล้วก็จะมี
เมื่อกี้เนี่ย
การซ่อนโฮโลแกรมไว้อีกนะเผื่อว่า
อีกชั้นหนึ่งอีกเออ ครับ
มีเครื่อง UV หรือว่าเป็นตัวใช้
ครับ
UV เราก็สามารถที่จะเช็คเบื้องต้นได้
อ่า โอ้โหป้องกันหลายชั้นเลยครับ
นะเมื่อผมได้มาแล้วเนี่ยผมก็แบบ
ครับ
คุยกับพี่เอเลยว่าพี่เอครับ EP เนี้ย
อืม
บอลขออัดวันนี้
ครับ
นะแล้วพรุ่งนี้วันที่2ได้ดูพร้อมกัน
ใช่ครับ
นะครับเพราะว่าการ์ดใบนี้
อืม ครับ
บอกพี่เอตรงๆนะค่อนข้างหายาก
อืม โอ้ใช่ครับแล้วก็เพื่อนๆพี่ๆเนี่ยในกลุ่มหรือว่าที่รู้จักเราอ่ะในเพจเนี่ยถามกันมามากเหลือเกินนะ
ณวันนี้ ครับ มีการฝากคำถามมาว่าเอ้ยมันเป็นยังไงอยากดูตัวจริงอยากจะ
อืม ครับมันใช้งานยังไง
รู้ว่า มันเป็นยังไงมันเด้ง
อ่า
pop-up ขึ้นมานำทางไปสู่เว็บไซต์
ครับ
Rolex เนี่ยเขาต้องแตะยังไงวันนี้บอลเอามาให้ดูแล้ว
อ่า อ่า ครับ
นะก็เหมือนเดิมนะครับฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ
อืม ครับ
ไม่มีกำลังใจจากพี่ๆเพื่อนๆทุกท่าน
ครับ
ก็คงไม่มีวันนี้
ครับ
นะครับเริ่มจากคิดว่าเราสองคนทำแรกๆเนี่ยคือจะมีคนดูไหมเอาวะมีคนดู2คน3คนเป็นเราก็ดีใจละ
ครับ อ่า ถือว่ากำไรละ
แต่ว่า
ครับ
พอผ่านมาถึงวันนี้ EP 34 มีกำลังใจมานะฮะมีพี่ๆเพื่อนๆกดแชร์ไว้หน้า
ครับ ครับผม
Facebook ตัวเองเพื่อที่จะวันใดวันหนึ่งจะมาย้อนดูแล้วก็พิมพ์มาบอกเอ้ยผมแชร์ไว้เพื่อที่จะวันใดวันหนึ่งผมจำไม่ได้เนี่ยผมมาย้อนดูนะหรือว่าก็ไปสะกิดเพื่อนๆตามกันเข้ามา
อ่าใช่ อ่า อ่า ใช่ครับ อ่า
สะกิดเพื่อนๆเข้ามาในเพจเรา
ครับ
นะครับไปตามเพื่อนมาแนะนำกันไปแล้วก็มีแรงใจที่จะหาข้อมูลดีๆอย่างนี้นะเอามาแนะนำกันต่อไปนะครับบอลให้ดูอีกรอบนึงเต็มๆใกล้ๆชัดๆนะฮะการ์ดประกันรุ่นใหม่เริ่มตั้งแต่เดือน5เนาะเดือน 5เดือน6
ใช่ครับ อืม อ่า ครับ อ่า
2020 นะครับแล้วก็คิดว่าตัว
ประมาณนั้นใช่ครับ
ตัวที่เป็น Submariner
อ่า
เซตใหม่เนี่ย
ครับผม
จะเป็นการ์ดใหม่หมดเลย
โอ้ใช่ครับ
ก็นี่ฮะเดี๋ยวดูให้มือดูเต็มๆเลยนี่คือด้านหน้าเห็นไหม
อืม
ด้านหน้านี่ฮะรายละเอียดสวยงามมากนะครับในส่วนของด้านหลังตัวนี้
นี่ฮะ ชัดๆเลยฮะ ครับ ครับ
บอก reference นะฮะบอก serial random แล้วก็ช่องข้างล่างเนี่ยก็จะเป็นช่องที่ลงวันที่ซื้อ
อ่า
นะครับก็จะเป็นเริ่มรับประกัน5ปีนี่ฮะดูรายละเอียดสวยงามลองรูดดูตรงในส่วนของตัวเลขเนี่ยเขาจะเป็นตัวนูนเลยนะ
ครับ อืม ครับ อ่า นูนครับ
จับมานูนเลยเนี่ยนะฮะแล้วก็ฝังชิปไว้ข้างใน
อ่า ครับ
นะครับก็คือป้องกันการปลอมแปลงที่แบบดีกว่า2ตัวนี้แน่นอนก็ถือว่าเป็นเทคโนโลยีของปี
ใช่ใช่ใช่ ครับ
2020 นะครับเป็นเทคโนโลยีของปี
ครับผม
2020 นะครับบอลฝากช่องทางนิดนึง
ครับผม
นะครับทบทวนกันใหม่เพราะว่า เราก็ มาเริ่มทำล่าสุดได้2คลิปละ
อ่าใช่
ก็เริ่มจากแพงคืนชีพมีเสียงตอบรับที่ดีมาก
ครับ
นะครับเข้ากลุ่มแพงคืนชีพกันได้นะฮะมีอะไรโชว์กันอันนี้แฟนคลับ
อ่า ครับ
Rolex
อ่า
มีสกิดมาเฮ้ยเมื่อไหร่จะเป็น
อืม
Rolex นะครับเดี๋ยวเทปหน้า
<laughs> ครับ
ได้เห็นอะไรแน่นอน
ครับผม
นะครับผม เดี๋ยวบอลฝากช่องทางหน่อยนะครับช่อง
ครับผม
YouTube ของเราชื่อว่า
นาฬิกาหายาก Channel
นะครับช่อง YouTube เนี่ยบอลต้องบอกไว้ก่อนว่าพี่ๆเพื่อนๆเนี่ยสามารถเข้าไปดูและปรับความละเอียดได้
ครับ
พี่เอมันจะชัดกว่าดูจาก Facebook เยอะมากเลย
โอ้โหใช่ครับ
นะฮะเพราะความละเอียดเราสามารถปรับได้ถึง
ใช่ครับ
1080 เลย
ใช่ครับ อืม
นะครับอีกอย่างหนึ่งคือ แฟนเพจของเรานะครับเพจของเราชื่อว่า
ใช่ นาฬิกาหายาก
อันนี้ก็คือเป็นเพจ Facebook ของเราเองก็เข้าไปดูในเพจมันก็จะมีทั้งเป็น
ใช่ครับ อืม
บทความต่างๆหรือว่าเป็นอะไรเราสามารถมาดูได้เลยถ้ามันเป็นบทความเพราะว่าบทความเนี่ยเราไม่สามารถไปปะไว้
ใช่ครับ คลิปย้อนหลังอะไรเงี้ยฮะ ครับ
คือบน YouTube ได้
ใช่ใช่
ก็มาเลือกดูในเพจ
ถูกต้องครับ
นะครับสุดท้ายถ้าสมมุติว่ามีคำถามใดๆ
อืม
นะฮะเป็นข้อข้องใจใดๆที่เราสองคนไม่ว่าจะเป็นผมหรือพี่เอเนี่ยสามารถที่จะตอบได้
อืม ครับ
เต็มใจนะ
ใช่
ครับทักมาถามได้ทาง LINE ของเรานะครับ LINE ของเราชื่อว่า
ใช่ครับ แอดแลวอต
นะครับ ก็น่าจะครบถ้วนละ
ครับ
เนาะสำหรับการเปิดตัวใหม่ล่าสุดของ Rolex วันนี้นะฮะพี่ๆเพื่อนๆทราบอยู่แล้วเรามาสรุปให้อีกทีนึงเผื่อว่า
อืม <laughs> ใช่ครับ
พี่ๆเพื่อนๆท่านใดเนี่ยอาจจะ
อืม
ยังไม่เข้าใจนู้นนี้นั้นแล้วก็มาทบทวนให้อีกทีนึงนะครับแต่ว่าสำคัญที่สุดเลยคือที่บอลตั้งใจมาวันนี้จริงๆเนี่ยบอลอยากเอาการ์ดรุ่นใหม่
ครับ ครับผม
NFC เอามาให้ดูตัวเป็นๆแล้วก็เอามาเปรียบเทียบนะครับแล้วก็แนะนำวิธีการแตะเพื่อเข้าลิงก์นั้นนู้นนี้นะครับวันนี้ถือว่าครบถ้วนสมบูรณ์แบบแล้วนะครับพี่เอมีอะไรเสริมเบื้องต้นไหมครับ
ครับ อืม ครับ ใช่ ถูกต้องครับ ก็ผมถือว่าข้อมูลที่เราให้เนี่ย
ครับพี่
น่าจะเอาไปใช้ประโยชน์ได้จริงเลย
เนาะแต่ว่าถ้าสมมุติว่ายังมีอะไรที่ไม่เข้าใจหรืออะไรยังไงเนี่ยถามได้
ครับ อืม ถูกต้องครับ
นะครับถ้ามีเวลาไม่ว่าผมหรือพี่เอเนี่ยก็จะตอบทุกท่านด้วยความเต็มใจอยู่แล้วนะครับยังไงถามมาละกัน
ครับ ใช่เผื่อพี่ๆบางคนอาจจะสงสัยในรายละเอียดบางอย่างเนี่ย
เนาะ ครับ ที่เราอาจจะไม่ได้บอกไปหรือว่าเป็นเรื่องอะไรก็ได้นะฮะที่เกี่ยวกับนาฬิกาแล้วเราสองคนทราบ
อ่าใช่ ครับ ครับ
เต็มใจ
อืม
ยังไงถามมา
ถามมาได้เลย
เชื่อว่าพี่ๆทุกท่านที่เคยถามมาแล้วเนี่ยได้รับคำตอบที่ดีที่สุดประทับใจละ
ใช่ครับ
นะครับโอเควันนี้ก็น่าจะครบ
ใช่ครับ
สำหรับ การ์ดประกัน
ครับ
นะครับ ผมบอลนาฬิกาหายากครับ
ครับผมเอคิงนาฬิกาหายากครับ
สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับ ติดตาม EP ต่อไปสวัสดีครับ
สวัสดีครับ